คลิปนี้หากมีเด็กดูอยู่ เชิญดูให้สนุกกันเลยนะครับ
กลับมาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies Fusion แล้วนะครับ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากแล้ว เราจะเริ่มเกมเลย เอ้าเริ่มเลย ตั้งแต่ part ที่แล้วเลยนะครับโอ้แล้ว <coughs> อันนี้เหมือนจะมีกล่องของขวัญนะ กล่องของขวัญนี้ผมคิดว่าผมไปดูใน TikTok มาแล้วว่าเหมือนมันน่าจะแบบ สลับสามารถเปลี่ยนไปตัวไหนก็ได้ก็อะไรพวกนี้เนาะก็เราก็เล่นไปก่อนแล้วกัน พูดไม่ออก กิกิ ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม อ่ามาแล้วเดี๋ยวผมขอลองกล่องของขวัญตรงนี้เอ้ยอย่าเพิ่งลองเพิ่งลอง ตอนนี้เราต้องรีบทำทันตะวันเอ้า อะไรวะไปฟื้อผิดซะงั้นโอ้โห ไม่เป็นไรเราเล่นในเทคนิคเหมือนเราเมื่อก่อนแล้วกันนะ อ่ะตัวนี้มาก็เอาระเบิดวางไว้ก่อน เราลองแช่กล่องของขวัญดูหน่อยเนี่ยอันนี้อ่ะ ทำการเปิดกล่องเลยนี่กลายเป็นตัวดั้งเดิม อ๋อ นี่ครับ คือแบบกล่องของขวัญมันจะเลือกเองนะว่าเราจะผสมกับตัวอะไรที่มันโหดที่สุดหรือว่าตัวอะไรพวกนี้เนาะ อ่า ผมก็พูดไม่ออกอ่ะ พอดีว่าตอนเนี้ย คือตอนนี้มันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เปิดกล่องก่อนมา อุ๊ย นี่มันน้อง เอาเราวางไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เออ น้องเห็ด <laughs> กลายเป็นน้องถั่วลันเตาแล้ว เฮ้ย กล่องของขวัญอันนี้ แสดงว่ามันให้ตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมในกล่องของขวัญน่ะ ผมก็ว่างั้นอ่ะ งั้นถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ เอากลายเป็นวอลนัทแฮะ <laughs> เออเออก็เป็นอันนั้นไปแล้วกัน เนี่ยเราลองสุ่มอีกทีได้ว่าเราจะได้ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ได้ Cherry Bomb ปาโทษแต่ว่ามัน drop มัน drop ไวหน้าเนี้ย ก็ดีอยู่ เฮ้ย มันมีสามธงเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น อ่ะ Cherry Bomb ตุ้ม นี่ เฮ้ย กล่องของขวัญนี่มันสามารถใช้ Cherry Bomb ได้ว่ะ เออ งั้นใช้นี้ไปก่อนแล้วกันนะ ที่เหลือก็ต้นไม้กินคนข้างหน้าเราก็มีพวกนี้เลย ส่วนข้างหน้าเราก็ใช้ตัวต้นไม้กินคนกับบอลนัทแล้วก็ ตัวระเบิดเรานะ นี่ ทุกคนผมเพิ่งสังเกต ไอ้เจ้าตัว ต้นไม้กินคนผสมกับระเบิดอะพอมันเคี้ยวเสร็จใช่ไหมมันจะฟอร์มมอนลูกระเบิดออกมา เอาว่าเอาว่าก็ว่าอยู่มันโผล่มาจากไหนเยอะแยะท้ายมากันเลย เตรียมตัวตายได้พวกแก เอาไปกินนี่ แล้วกล่องของขวัญนี่มีอะไรอีกไหม จึบทันตะวัน ตัวเดิมแฮะ ฮู้ มาต่อไปห้วยหัวกะละมัง กะละมังคืออะไร โอ้ นี่มันหัวรุ่นไหนวะเนี่ย เตาหัวกะละมังรุ่นวอลนัท มันอึดเหรอ โอ้สวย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  ยังไงต้องคิดวางแผนได้ดีก่อน ต้องใช้ตัวต้นไม้กินคนทั้งหมดเลยคราวนี้มันเริ่มเอากรอบป้องกันมาแล้วคราวนี้ กรอบป้องกันแบบประตูประตูเหล็ก ประตูเหล็กมีรู มันโผล่มาแล้วอยู่ข้างบนนั่นน่ะ โอ้โหมันยิงลูกเหล็กเลยเหรอ ลูกเหล็กนี่ถือว่าแรงมากเลยนะลูกเหล็กอะ ถ้าเราโดนนี่จะขนาดไหนฮะเป็นเราชีวิตจริงอะ คือเจ็บเลยนะ ยิ่งเป็นต้นไม้กินคนยิ่งเจ็บมากแน่ๆ เราต้องวางเยอะแล้ววางเยอะวางเยอะ อือหือด่านต่อไป อันนี้เป็นวอลนัทยาวทำไมหรือ ไม่ใช่ว่ามีตัวซอมบี้ยักษ์นะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ ซอมบี้สองประเภทนี้เป็นเป็นซอมบี้ประเภทไหนอะ เฮ้ยวอลนัทอันนี้วอลนัทยาวในราคาเจ็ดสิบห้าบาทอะ มันถูกนะเนี่ย งั้นลองหน่อยดีกว่ามันราคาถูกขนาดนี้นี้อ๋อมันสามารถวางเจ้าได้ อ๋อการ์ดมันเป็นสีฟ้าฟ้าแบบนี้แสดงว่า เหมือนกับเป็นพวกมีวัฒนาการเหรออ๋อโอเคเข้าใจแล้ว อืมผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแบบแจ่มแจ้งเลย นี่วางได้อุ้ยวางได้ว่ะนี่โอ้ เป็นวอลนัทไฟ วอลนัทยาวแห่งไฟฮะ ว้าว ไหนๆผมขอวางต่อพี่อะ วางอีกวางอีกไหนดูพี่เป็นตัวอะไร นี่เป็นวอลนัทยาวน้ำแข็ง <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ แล้วถ้าไปหัวกะละมังกินนะ เออทำ damage ได้ทำ damage ได้ เนี่ยไอตัวนี้มาแล้วมันทำอะไรได้อะเฮ้ยสมุดฉันเอ้ยโกรธแล้วนะเว้ยไอ้นี่โอ้โหมันยิงระเบิด ปัดโทษฟอยแล้วนี่โดนแช่แข็งไปเลยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย damage แรงไงตัวเนี้ย ต้องใช้ตัวต้นไม้กิน นี่ กินเลยงับเท่านี้ก็เรียบร้อย อีอี โอ้โอ้โอ้มันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้วดีนะงับทัน โอ้ยมันอยู่กันเยอะเกินไปแล้ว แล้ว ต้องใช้ตัวต้นไม้กินระเบิดเนี่ย ค้างจัดเพราะว่าทั้งการยิงทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันค้างนี่แช่แข็งทั้งหมดเลย บุกเข้ามาเลย นี่นี่เราก็วางระเบิดฝั่งนี้เลยนี่ นี่ตายหมด โอ้โหถั่วลันเตาตัวนั้นก็ตายด้วยนะ ไอตัวเยลลี่นี่เนี่ย ด่านต่อไปหุ้ยด่านกลางคืน เย้อยากเล่นด่านกลางคืนมากเลย อ่าตัวธรรมดาหุ้ยดวงทีแค่ร้อยห้าสิบเองอะ มันจะไปพออะไรแล้ว มาเฮ้ย อันนี้สามารถเลือกทั้งสองรอบได้แต่ว่ามันมีเสียเงินด้วย เอานี้ด้วยนี่ด้วยเอาอะไรอีกนะเอาระเบิดอ่ะ นี่ด้วย คิดถึงบรรยากาศกลางคืนมากเลย แล้วทุกคนเห็นด้านข้างบนด้านขวาของดวงอาทิตย์ไหมตรงเก็บดวงอาทิตย์อะเนี่ยเหมือนมีใครแวบไปแวบมาอยู่ไอตัวนั้นน่ะ เป็นตัวโลโก้เลยน่ะ เราสามารถวางได้อีกเนี่ย เราก็สามารถวางเป็นดวงอาทิตย์ได้ด้วย เอ้ยดูสินี่วางฝังตัวก็ได้อย่างนี้ damage ก็แรงขึ้นนะเนี่ย วางเพิ่มวางเพิ่มวางเพิ่ม เออไอพวกนี้มันมาแฮะ งั้นใช้ตัวระเบิดเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะ ผมลองวางดวงอาทิตย์ดูดีไหมอะอยากลองวางดูนี่ เฮ้ย กลายเป็นน้องเห็ด น้องเห็ดดวงอาทิตย์เฉย เออ ดีว่ะดีว่ะ เราเปลี่ยนเป็นถั่วลันเตามันก็ยิงถั่วลันเตาเลยนี่ ดีจัดดีจัด เออ หนามสควอตนี่ <laughs> หนามสควอตเฉยเลยเพราะผมเราไปปรับแต่งมาใหม่ดู นี่เจ้าตัวเห็ดอาทิตย์เราเริ่มโตขึ้นแล้วแฮะ เฮ้ยทำไมนี่มันยิงสะท้อนอ่ะเอาป้องกันไว้ก่อนดีกว่า มาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เราใช้ cherry bomb ดีกว่าเนาะอ่ะ จะได้จบไวๆอ่ะนี่ นี่เรียบร้อยแต่ไอตัวกินอยู่นั่นก็ นิ่งอยู่ โอเคเรียบร้อย ง่ายอยู่เฮ้ยนี่เจ้าฟูคิดถึงมากเลยเจอแล้วเจ้าฟูโอเคตัวประตู เจ้าฟูนี่มันสามารถทำ อืมโอเคใช้เผื่อแล้วกันนะ อ่าเจ้าลุงฟูมาแล้ว เอ้ยมากันเยอะเรื่อยๆว่ะเฮ้ย คือมันไม่มีเห็ดอาทิตย์เลยอะ ถ้าเป็นเห็ดอาทิตย์ก็คงได้นะ เฮ้ย เราสามารถวางไฟรวมกันได้นี่ อ๋อ นี่สามารถหลีกทางได้แบบนี้ เฮ้ย ทุกคน ผมว่าจะลองเอากล่องของขวัญใส่เจ้าฟูนะว่ามันจะมี damage แรงๆอะไรไหม อ่ะเจ้าฟูลุยเลย โอ้โห นี่คือฟองน้ำแข็ง เอ้ย พิษน้ำแข็งสิ เฮ้ย เอาว่ะ แล้วเราลองอีกว่ะ เอออะไรลองอีก ลองอีกอ่ะ ไฟอีก เฮ้ย ไฟอีกได้ ไฟอีกปั๊บก็ เอา ไฟไม่ได้ โถเอ้ย มันได้แค่นี้อ่ะ มา ไฟอีก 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 คราวนี้เป็นตัวอะไรอีก โอ้โห เป็นแบบ เจ้าฟูเห็ดเมา พระเจ้าช่วยแบบนี้ก็มีเหรอเนี่ย อันนี้เป็นไร แบบน้ำแข็ง ฮู้ ขอให้มีตัวนี้เห็ดอาทิตย์หน่อยเถอะนะ ขอให้มีหน่อยเถอะ พอดีว่าพอ พอมันไม่มีแล้วมันลำบากอ่ะ เราต้องใช้ทันตะวันอย่างเดียวอ่ะ เฮ้ย ที่มันทัน ที่มันเจ้าฟูแบบไหนเนี่ย แบบยาวๆ เฮ้ย มันทำ damage ดีนะ โอ้โห ซัมบี้ ซัมบี้เมาแล้วครับ อยากลองอีกอะไหนลองอีกลองอีกไหนดูพี่เป็นอะไรตัวอะไรต่อ อ่า เจ้าฟูเมาอีกแล้ว โอ้ สนุกโคตรๆเลยอะ <laughs> อ่ะ ได้แล้วครับ ด่านต่อไปขอให้มี หรือว่าเราต้องไปหาเองเหรอ มันไม่ drop ให้อ่ะ อ่า เจ้านักวิ่งนี่มาแล้ว เจ้าตัวเกาะ มา ใช้อันนี้แล้วก็พวกนี้ คือมัน มันไม่ drop เห็ดอาทิตย์ให้อ่ะ ไม่รู้จะทำแบบไหนดีก็ทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แบบนี้เลยแล้วก็อันนี้ นี่ คือมันต้องค่อยๆเล่นนะเนี่ย เอาเนี่ย เอากลายเป็นฟูมเห็ดเมา นั่นไงตัวนั้นมาละ เฮ้ย ยากว่ะ ยากว่ะ โอเค ขอเริ่มใหม่นะ ขอเริ่มใหม่แล้วกันนะ พอดีเมื่อกี้มันแบบยาก เราต้องเริ่มใหม่อ่ะ เราวางฟูไว้ตรงนี้ปั๊บ มันก็จะมีฟอร์มมอนออกมาเพิ่มมาเจ้าตัวเล็กอ่ะ ดีจัด วางตรงนี้เพิ่มเลยนี่ นี่แช่แข็งไฟฟ้า กองทัพเห็ดเมาฟู่เลย จัดการมันอย่าให้เหลือแม้แต่ฟาก <laughs> กองทัพเห็ดเมา ไอ้อะแงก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 อยู่งั้นน่ะ อะไรอะ เอา คือจบเกมแล้ว เฮ้ย นี่มันเจ้าสควอตนี่ อือหือ ได้กลับมาอีกครั้ง ต่อไปก็ เฮ้ย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ด่านอะไร เมื่อกี้เหมือนเห็นมีผงอะไรสักอย่างอ่ะ มันมีสิ่งนี้มาด้วยอ่ะ ไอ้ปุ๋ยอ่ะ ปุ๋ยผงอ่ะ ทุกคนดูนะ ปุ๋ยผงพอเราวางมาตรงนี้ปั๊บนี่ นี่วอลนัทตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็มันสามารถฟื้นฟู ฟื้นฟูได้นะฮะ ฟื้นฟูหรือฟื้นฟู เอช พี ต้นไม้เราได้ เออ แจ๋งเอ้ย ไหนเราลองฟินี่ นี่กลายเป็นน้องเห็ดเล็ก อืม อยากรู้จังว่ามี damage อะไรมากนะ เออ เดี๋ยวเราลองดูมันดีกว่านะ ซอมบี้ค่อยๆเดินไปแล้ว เออ ต้องการกินนี่ โอ้โห กลายเป็น ตัวเตี้ยเลย เฮ้ย เจ๋งว่ะเฮ้ย กลายเป็นซอมบี้ตัวเล็กเลย แล้วไม่มีพลังแกร่งอะไรไหม นี่แช่แข็ง เฮ้ย นี่มันเจ้าฟูระเบิดนี่ โอ้โห เท่จัดเลย ทุกคนดูหน้าตามันสิแบบ ดุเลยอ่ะ เฮ้ย สุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะ แล้วนี่ซอมบี้มันกินไวจังอ่ะ เอากลายเป็นน้องเห็ดไปซะแล้ว อ่ะ ผ่านไหนอีกแล้ว วู้ ต่อไป อ่ะ เจ้าเห็ด เจ้าเห็ดยาวตัวนี้สินะ เฮ้ย เหมือนมีตัวละครอะไรมาใหม่ เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไร เป็นในรูปปก เป็นในรูปปกเกมซะด้วย เออ เราก็ไม่รู้อ่ะ ก็แบบลองไปก่อนแล้วกัน คือตัวอะไรเนี่ย อันเนี้ยเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร หึ อ๋อ พอยิงปั๊บ กลายเป็น กลายเป็นดวงอาทิตย์เหรอ เอาจริงดิ นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย สวยแล้วข้างบนข้างบนข้างบน อย่าเพิ่งก้มหัวกัน อย่าเพิ่งก้มหัวกันสิ ต้องรีบจัดการพวกมันนะ ต้นไม้กินคนลุยเลยจ้ะ โอ้ย ตัวนี้ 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 เอ้า มันย่อยหายสลายไปแล้ว หมายความว่าไงเนี่ย แล้วถ้าเราวาง อันนี้ไว้ตรงนี้ล่ะ นี่ ผอมก็หล่องแก่งเลย นี่ เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่อะ เปลี่ยนแบบนี้เลย จากตัวอ้วนกลายเป็นผอม เฮ้ย นี่มันเจ้า เจ้าฟอง เออ เจ้าควันนี่นะ โอ้โห คิดถึงมากเลย ไม่ได้เจอมานานไหนเราลอง วางกล่องขวัญไว้ตรงนี้ โอ้โห กลายเป็นเจ้าควันไฟเลย เอาว่ะ สุดยอดดี ด่านต่อไป ด่านน้ำแข็งอะ ด่านนี้ขอเป็นด่านสุดท้ายเลยแล้วกันนะ เออ ตอนนี้ผมก็เริ่มแบบไม่ไหวแล้วเล่นนานมากไปแล้ว เจ้าฟูแล้วก็วางน้ำแข็งป้าบนี้ กลายเป็นเจ้าฟูน้ำแข็ง แบบนี้แหละอยากได้มานานละ นี่แหละ แล้วก็แช่แข็งอีกทีนึง นี่ นี่แหละมันจะได้ต่อกอยกับตัวไอตัววิ่งไวอ่ะ อืม ลองเปิดกล่อง ปึ๊บ เอาไม่ได้ ข้อมูลยังไม่ทั่วถึง อุ้ย เป็นพริกไทยว่ะ อุ้ย พริกไทยก็มา <laughs> พอเราวางเจ้าเห็ดยาวก็กลายเป็นน้ำแข็งเลย นี่เห็นไหมดูกล้องมันดิ น้ำแข็งเต็มเลยครับ ตัวนักวิ่งมาแล้ว เราก็ตุยทันที <laughs> ตุยแบบง่ายมาก อ๋อทุกคนนะ ไอ้เจ้าฟูตัวสีดำอ่ะ เราต้องกดเองนะนี่ คือเราต้องกดเองอ่ะ กดที่มันซอมบี้จะมาเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ เหมือนว่าผมกดปั๊บแล้วมันก็ใช้งานได้ทันทีเลยอ่ะ นี่ เออเห็ดน้ำแข็งตัวจ่อยตัวจิ๋วก็มีนะครับ โอ้โคตรเจ๋งเลย ไอตัวนี้มันมีความสามารถก็ว่าอยู่มันใส่ชุดคุ้นๆใส่ชุดมันนักเต้นเลย มันฟอร์มอนออกมาตั้งสี่ตัวเนี่ย โอ้โห